ไม่รู้
นายมันได้ฟรี
ของผมก็ได้ฟรี
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม
แต่นายมันได้ตัวไง
ได้เหรอ
นายมันได้แหลกแล้วมันก็จริงไปนะ
Faggy ในเกม One Piece
และไอ้สัวก็ ยาวไป
Bounty Rush นะครับ และวันนี้นะครับเราจะมา เล่นโหมดต่อสู้กับ
กับ
ดองมิงโก้นะครับ
โดมินิกเว้ย
ใช่เหรอวะ
เป็นเอาเลลี่มาดิ
กูจะเล่นกับกันแหละ
ไม่ กูเชื่อมั่นใน
เล่นกันได้วะ
ลูฟี่ และนามิ
ชวนด้อมมา
เฮ้ย
จะมาไหม มีอย่าง
เป็นพี่ฟองมา
โดยตัวที่เราจะเล่นนะครับ
พี่ฟังโถเอ้ย
จะเป็น ลูฟี่ S 80 เลเวล 85 5 ดาวนะครับ แล้วก็ นามิวาโนคุนิ เลเวล 85 5 ดาวเหมือนกันนะครับ
กูเอาไคโดไปดีกว่า เฮ้ยเอาแจ็คมาเล่นกับไคโดว่ะ ตัวไอ้นี่รู้ฟอร์ม
เปิดมานะครับ เราค่าพลังรวมที่ เท่าไหร่วะ 97,000 ส่วนเขา 79,000 นะครับ
เมื่อเข้า17,000เขา 79,000เราชนะแล้วแหละ
วน
<laughs>
ต้องเดี๋ยวต้องดึงธงด้วย
ได้ เดี๋ยวกูดึงดาว
ตัวกูเพิ่มเกียรติธงเป็น2หลอดได้โคตรโกง
วาชาวาชา
มานี่102คนกันหมวกฟาง2คนเยสเป็นไงอะ
เยส
โหเฮียโล่เต็มเลยดิเงี้ย ไอตัวโดไฟมันโกงตั้งโล่ได้
มา เดี๋ยวกูไปดึงธง ที่ C
ชงบี
กูจะโดนมันตบก่อนไหมเนี่ย
ไม่โดนหรอก
ทันวะ ไปละ
กูแปลงร่างช่วย
Everybody everybody protect me โอเค
เฮ้ย
กูได้ธงกลาง
เดี๋ยวเหี้ยใครทักมาวะ
จบละ
กูเพิ่มเกียรติธงก่อนแป๊บนึง
เอ้ย ขอเก็บคิว
เดี๋ยวธงแรกไม่มีใครเก็บเหรอ
ขอเก็บคิว ขอเก็บคิว ขอ ไอ้เหี้ยไม่โดนตัวอะไรเลยมั้ยโดนอยู่ ไอ้เหี้ยมุมกล้อง โดนกูขอสักคนนึง ไม่โดนอะไรเลย เฮ้ยในกล้องมันหันขึ้นเอง
มังกร มาดิเหี้ยโดนตายซะพวกมึงอะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยตีไม่โดน
โดฟาร์มมันลูกน้องกูเข้าใจไหมมึงเข้าใจไหมไอ้พวกเหี้ย
เอ้ยขอ มั่งกูขอมั่ง ขอตัวนี้ขอตัวนี้
ไอ้พวกเหี้ยไอ้พวกเหี้ย
กูขอตัวนี้ดิกูขอ
ดิ่งข้างข้าง ข้าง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 เงื้อข้างไอ้เหี้ยนี่แหละ
ไอ้เหี้ย พวกมา พวกมา กูขอสักตัว ขอสักตัว
อะไรอันนี้ตัวอะไรแชงคูดอแชงคูแชงคู
กู ขอแชงคุดกูขอมั่งไอ้เหี้ยไปไหนแล้ววะ
เออ หลบแล้ว
กูขอมั่ง
เอาไปเลย ธงแรกเราไม่มีด้วยนะโคตรเก๋าอ่ะดูดิ
<laughs> อันหนึ่งรอท่าก่อน
เออมึงอะเอ้ยเลลี่เลลี่เลลี่ไปหากัปตันมึงไปโอ้ยเจ็บ
ท่ากูมาแล้วท่ากูมาแล้ว
เฮ้ยเลลี่มันไปดึงธงบ้านเราแล้วไปเร็วไปเร็ว
เออกูได้รอ เฮ้ย เราไม่ดึงธงแรกวะ เฮ้ยมุมกล้องแกล้งกูอะ ไอ้เหี้ยมันเอาไปแล้วเหรอ เฮ้ยกูช่วยกูช่วยไม่โดนอะไรเลย บอทปะเนี่ย
ไม่นะแป๊บนึงแป๊บนึงกูโดนแล้วเนี่ยบอทไม่น่าจะขนาดนี้เดี๋ยวกัน
กูมาแล้วกูมาแล้วไอ้เหี้ยหมัดนี้กูว่ากูเก็บมาทั้งทีม
มันดี
ไอ้เหี้ยไม่โดนอะไรเลย
ชาร์จตูมกู
ธงสุดท้าย I will get it but I ต้องสู้กับ really I gonna take him ผมมึงแย่งกูมึง steal me
ไม่
ขอสักตัวขอสักตัว
ตีเลย
ขอสักตัวไม่โดนตัวอะไรเลย
ตีเรียกมาไม่กูสตันให้เรื่อยๆกูเพราะกูต้องสตันไง
กูดึงธงก็ได้วะถ้ากูจะสู้ไม่ได้ขนาดนี้ไอ้เหี้ยนั่นก็แย่งธง
อะไรโดฟ้า อะไรอะไรชาร์จสามชั้นนี่
ไอ้เหี้ยมองอะไรไม่เห็นเลย
โอ้ยตีใครโดนไม่เข้าสงสารวะ นี่นี่นี่
ขอสักตัว กูขอสักตัวเหอะ โอ้ โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ผมไม่มีหน้าเล่นต่อแล้วครับ
เจ ทำไมวะ
ได้คิวเดียว what the fuck
ทำไมวะ
ได้คิวเดียว what the fuck อีกตาหนึ่งก็ได้
กูบอกให้มึงเล่นเลลี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เฟี้ยว
ดูกู10 คิวเนี่ยกู
ไม่เฟี้ยวกูอยากเป็นลูฟี่เอส
โอ้ยจะมีคนชวนกูเล่นเดี๋ยวกูสร้างห้องใหม่กัน มามามา
เดี๋ยวกูเปลี่ยนตัวก็ได้
โกงกว่าโกงที่สุดของกูแล้วจะแซงคูณแล้วแหละ นี่กูมีแต่มันโจ๊ดอยู่เลย
พี่ต่องเล่นอะไร
ไม่เล่นเฟซ
ให้กูเปลี่ยนตัว
อืมลองเลย
ไม่เอา หรือเอาดีวะ
เปลี่ยนดีกว่า
โอเค
เลลี่เชื่อกูตึง
ไม่เอากูจะลูฟี่บาโนะ เลลี่ไม่กี่เวลเอง
มาเล่นได้
กูจะ
คิดสรุปกูไม่เอาเท่าไหร่เองโคตรกากเลย
ลูฟี่วาโนะ
รู้วิธีทำเหรียญให้เป็นสีปะ
หืม
ทำให้มันเป็นเหรียญสีรู้ปะ
ยังไงอะ
มึงไม่ได้อัพเหรียญใช่ปะปกติ
ครับ
เหรียญมันจะมีเหรียญทองธรรมดากับเหรียญสีสีอ่ะ
ม่วงสีชมพูอะนะ
เออ
ทำกูก็ทำ
ไม่ชมพูเว้ย พวกให้มันขึ้นเป็นสีขึ้นมา
อ๋อไม่เคย
โอ้ยไม่อัพยังไงวะ เข้าห้องมาก่อนค่อยเลือกก็ได้
กูอัพตัวไม่ใช่เลือก
ข้างล่างข้างล่าง ชื่อ ใช่
<laughs> ใครทำอะไรวะ อันนี้ก็เปลี่ยนแล้วนะ
ได้
เวลกูโคตรน้อยกูจะสู้ใครได้วะ
อะไรนะ มาเพิ่ม อะไรปะ
อืม
นี่มันตัวเดิมนี่ว่ะ
<laughs>
ไม่เปลี่ยนจริงดิ
ไม่ มึงให้เวลากูเลือกนาน
เฮ้ย
กูก็เลยเลือกเป็นเหมือนเดิม
ชิบหายละ กูเล่นช้างหรือนวลดำดีวะ อืม
แชง
ช้างได้
The Movie ใหม่อ่ะ
ลูกช้างอะ
อืม ไม่แต่กูไม่อยากดูกูอยากดูแชง
จริงอยากดูช้างคนมาดูเขามาดูช้างกันจริง
อืม
สีประจำตัวโอ้ยเชี่ยล่วงหน้า ช้างคู่สีประจำตัวมันสีแดง
เยส แต่กูลูฟี่สีขาว
เหรอวะใช่ไหมลูฟี่ขาว
ก็ร่างเกียร์ห้า
อืม
มึงว่าหมัดเกียร์สามมันอันเล็กลงปะ ช่วงแรกๆโคตรใหญ่อ่ะ
ใหญ่เบ้อเวอร์เลย เฮ้ยกูว่าใหญ่ก็ใหญ่ขึ้นนะ
อืม ไม่เกียร์สามดิ
ไม่แน่ใจว่ะ โอ้ยเหี้ยมีคนเล่นแชงคูดเหมือนกูด้วยเหี้ย
ไอ้เหี้ยต่อยไม่โดนหรือโดนวะ เฮ้ยกล้องกล้อง กูขอกูขอกูขอ กูไม่โดนใครเลย โอ้ย มึน
ทำไมกูตีใครไม่ตายแล้ววะเฮ้ยแมตช์นี้มันจะยากว่ะ
อืมกูก็บอก แม่งมั่วเกิน
ไม่อีไอ้เหี้ยดีนะกูมีเคาน์เตอร์
เฮ้ย เอ้ยไอ้เหี้ยเมา
อุ้ยเอ้ยจะฆ่ากูเหรอ ชาติหน้าไอ้สัส
เยส
เฮ้ยตัวฟ้า
แล้วเราจะออกไปถ่ายข้างนอกกันปะเนี่ย
ข้างนอกฝนดูฝนกันถ้าไม่ตกอ่ะ อุ้ยไอ้เหี้ยกูจะตายเหรอเนี่ย เอ้ย หนวดขาวไอ้เหี้ยกูแพ้หนวดขาวกูโดน ไม่ถูกโลกกับหนวดขาวเข้าใจไหม นี่อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง เกือบตายแล้วเฮ้ยหนวดขาวหนวดขาว
เฮ้ยมันมามันมามันมา
นี่เหี้ยมาดิมาดิมาดินี่มาดิเหี้ย
<laughs> เย็ด เฮ้ยไอ้นั่นของใครวะของเรา ไปหาศัตรูดิ
หาขี้สามทางเอ้ยไม่โดนใครเลยเหี้ย
โอ้ยกล้องกู เฮ้ยเลลี่กูอยากได้เลลี่ว่ะ ขอดิขอดิขอดิตัวนี้ก็ได้ ไม่โดนอะไรเลยเหรอ
ระวังเลยลี่ ตอนนี้จะเล่นเป็นตัวมาโหด
เฮ้ยกูได้ กูได้กูได้
อุ้ย
กูได้
โอ้ยเชี่ย
ไม่โดน เย้กูได้ละ ตีตั้งนาน
โอ้ยเกือบตาย
ดึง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 ไอ้เหี้ยไม่ทัน
เหี้ยแพ้
โอ้ย กูเล่นตัวเก่งเลยนะ
แบบนี้ แข็งกูสุดเลย
ตั้งชื่อคลิปว่าอะไร
ไม่รู้อ่ะ วันพีซ
วันพีเทสคูดไม่รู้ว่ะ
บาร์ตี้รัต
ไอ้วันพี bounty rush
ไม่ผ่านละ
One Piece bounty rush ไม่รู้ว่ะ
อะไรกันคนวันนี้บาร์ตี้รัตเล่นเล่น โอ้แชงกูตกเบต้าแล้วเนี่ยออนดอไคโดย
ใครดูวันพีซอ่ะ
วันพีซ พี่ตองมา
อ๋อเสียงในเกมมึงเหรอ
ไม่ใช่ ต่อมา
มาดิกูรออยู่นะ กูจะไม่ปิดวิดีโอด้วยการแพ้
กูเอา กูเอาไคโดร่างกากมาเล่นเดียวา
โอ้ยเพจอีกเม็ดเดียวเองจะเปิดได้แล้วเนี่ย เชี่ยเมาว่ะ
มาเข้ามาเลย เมาดิ
คนเมาเฉย
บ่น เมาอ่ะ
เมาคนเมา
ไม่บ่น
<laughs>
แต่กูว่ากูเมาแล้วกูเข้าถึงเกมนี้มากกว่า มุมกล้องแม่งมึน
ไม่ได้เลยได้จริง
ๆเล่นทำไมมึงอยากให้กูเล่นเลลี่วะ
มึงเล่นอยู่เหรอ
ใช่ใช่
ไม่มันตัวมันโหดนะ
วิดีโอนี้กูตั้งชื่อว่ารีวิวลูฟี่เอส
มันเก่งตรงไหนวะเนี่ย
ไม่เก่งเหรอ
มันเก่ง
ไม่น่าเอา
ไม่ลองแต่เจ๋ง
ตัวแจก ตัวแจกเหรอ
มึงแลกเครื่องเล่นอะไรกูปะล่ะไอ้เหี้ยกูเอาควีนมันทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่ได้มันจะตั้งชื่อคอนเทนต์ว่าอะไรแลกเครื่องเล่นกับ
มันลองแต่เจ๋ง
โอ้ยนี่ไอ้เหี้ย300อสูรครบเซตไอสัตว์เป็นไง
เพื่อนเหรอ เฮ้ย เอ้ยครั้งหน้าเราทำคอนเทนต์นี่ดิมึงเดินกูปล่อย skill
อ่า นี่มึงดูร้อยอสูรครบทีมไอสัตว์
โห
เหี้ย
เอาแต่กูหมวกฟางอะครับ
โคตรเท่อะ โอ้ยอันนั้นก็
โอ้ยเฮียดาวเต็ม
ดาวเต็มเหรอแย่แหละ
เราก็อย่าไปยุ่งกับมันมันตัวไหนวะ
ดาวเต็มคือเวล100เหรอเดี๋ยวกูดูให้ของกูดาวเต็มคือลูฟี่แขนยาวสแน็คแมนดาวเต็ม
มันมีสองตัว
ไม่เป็นไรกูเอง สักตัวแหละ
ขอ
ไม่กลัว
เอ้ามึงทำอะไรอะ
สายโล่
เอามึงตีข้ามเลยเหรอ
นี่แจ็ควิ่งมาตี
เอามึงเล่นตัวไหนวะ
กูเล่นคุยนกูเล่นตัวอ้วน
<laughs> กูนึกว่าใครดู I know him he is dinosaur
ไอ้เหี้ยงู
ใช่
อือ เจอกูไอ้เหี้ย
โอด damage สู้ไม่ได้เลย
ไดโนเสาร์ อุ้ยเชี่ยกลายเป็นหิน อุ้ยแฉง แดกแป๊บอื้อ แฉงแฉงเหรอแฉงเหรอ โบอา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  ตื้อ จะโดนแฉงฆ่า
ไป
แจ็คช่วยด้วย อุ้ยแจ็คโคตรโหดอะ จะวิ่งไปทักทาย พวกนั้นซะหน่อย มาเร็ววัยรุ่นโกโกวา
โอ้โหกูตาย
ตายหากันได้หมดไอ้พวกเหี้ย นี่คือพลังไดโนเสาร์ อุ้ยตายเหี้ยกูโดนซาโบตายเลย
มา
ได้ดิวะ
โอ้โหไอ้เหี้ย3ตัวกูอะไรไปสู้กูพุ่งเข้ามาแล้วกูก็
มา
วิ่งหนี
กูนี่แหละไคโด
โอ้ย ใครต่อยกูเมื่อกี้มึงโดนหมัดนี้กูไป เฮ้ยเหลือตัวอะไรวะหมดแล้วอ่ะ
แดกเหล้าก่อน ร้อยอสูรมึงบัฟแดกทั้งนั้นเลยวะ มานี่เลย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 พวกมึงอะ
กูได้ธงกูได้ธง
อะไร อะไรมานี่เลยมานี่เลยไม่เจ็บเว้ย พวกมึงอะ มานี่เลยมานี่เลย
มา ขอสักตัวดิ เฮ้ยไอ้นี่กูขอไอ้นี่กูขอ
มานี่เลยมานี่เลย
ไอ้นี่กูขอ
มานี่เลยมานี่เลย
เฮ้ย ขอบ้างขอบ้างผมไม่ได้อะไรเลย
รอบนี้สู้ไหม
โอ้กูไม่ได้คิวเลย
มึงลองเล่นของกูไหม กูเล่นเลลี่
สำหรับวิดีโอนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
อยากเล่นเลลี่อ่ะ